ทำไมข้อเหวี่ยงที่ต่อแขน แล้ว มัน ก้านพัง <laughs> ฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยการหวิดนะครับน้ำมันเครื่องจากก้านสูบนะครับ ผ่าแบบนี้ สวัสดีวัยรุ่น ภูธร สวัสดีพี่น้องชาวภูธรวันนี้ก็เอาทริคเล็กๆมาฝากอีก ก่อนอื่นก็อย่าลืม นะครับกดติดตามช่อง YouTube ช่างภูธรสอนทำรถ นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปนะครับเพราะบางทีคลิปที่ลงหน้าเพจอาจจะไม่ชัดไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่อง ทำไมข้อเหวี่ยงที่ต่อแขน แล้ว มัน ก้านพัง <laughs> ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือสำหรับเจ้าข้อเหวี่ยงตัวนี้อันนี้เป็น ข้อเป็นยืดชักมานะครับเป็นก้านสองจังหวะอ่า ก้านสองจังหวะ แล้ว แขนข้อเหวี่ยงขาด ทีนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องรูน้ำมัน นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องรูน้ำมันเพราะว่า พอเขาย้ายตามาแล้ว มันก็น้ำมันที่จะฉีดเข้าทางข้อเหวี่ยงมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยการหวิดนะครับน้ำมันเครื่องจากก้านสูบนะครับ ผ่าแบบนี้ อันนี้ถ้าต่อ อ่าข้อเหวี่ยงยืดชัก ตัวแขนตัวนี้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องเจาะก็ได้นะครับไม่ต้องเจาะทางเดินน้ำมันก็ได้ แต่ถ้าพวก ชักเดิมก้านเดิมนะครับแขนขาดพวกร้อยสิบร้อยยี่ห้าที่ไม่มีชักนะครับมันก็มีทางเดินน้ำมันเพราะว่าดู อ่า ท้ายก้านมันจะแบบนี้มันไม่สามารถหวิดเข้าไปได้ครับไม่สามารถหวิดเข้าไปได้ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมีทางเดินน้ำมันนะครับอันนี้ยังเป็นข้อเดิมอยู่แต่เอามาให้ดูนะครับ ครับก็เจาะเจาะตามรูปนี้เลย นะครับก็ มันต้องเจาะแล้วก็มันต้องมีน้ำมันเข้าทางนี้แต่เจาะทะลุไม่ได้มันต้องเจาะเข้าไปถึงเกลียวถึงเกลียวเสร็จอ่านะครับมาถึงนี้ปุ๊บ ช่วงระหว่างเกลียวมันจะ ตันนะครับ นะครับช่วงนี้มันจะตันอยู่อ่า มันจะตันปุ๊บแล้วก็ออกมาทางนี้เพื่อเข้าไปเลี้ยงคลัตช์ เข้าไปเลี้ยงคลัตช์แล้วก็เข้าเข้ามาทางนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไอตัว หัวต่อนะครับแขนต่อแขนเนี่ยก็ต้องเจาะจากข้างในให้มาถึงรูนี้ข้างนอกก็เจาะนะครับอ่าดูนะครับ เจาะข้างนอกมาถึงรูนี้ แล้วตรงนี้ก็ตัน แล้วก็เจาะข้างในเข้ามาถึงรูนี้ ครับมันก็ น้ำมันดันเข้านี้ปุ๊บออกไปเลี้ยงคลัตช์เสร็จเข้าทางนี้แล้วก็เข้ามาต่อนี้ปุ๊บแล้วก็มาเลี้ยงนี้เลี้ยงนี้เข้าจนมาถึงข้อเหวี่ยง จนมาถึงก้านสูบนะครับฉะนั้น ถ้าเป็นก้านเดิมชักเดิมที่มีทางเดินน้ำมันอยู่ ต้องเจาะแขนด้วยก่อนที่จะนะครับเจาะแขนก่อนที่จะเอ้ยเจาะหัวต่อ นะครับ ปลายปลายแขนข้อเหวี่ยงก่อนที่จะทำการต่อแขนแต่ถ้าเป็น รถมีชักก้านสองจังหวะแบบนี้ต่อเจาะไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะตรงนี้มันได้อุดเสียแล้ว อ่ารูรูรูที่ย้ายตามันอุดเสียแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อ วัยรุ่นภูธรนะครับจะได้เข้าใจว่าเออทำไมอันนี้ต่อแล้ว ตันอันนี้ต่อแล้วเจาะรู นะครับก็คือมาอธิบายให้ฟัง อันนี้ก็ลูกพี่ก็ต่อมาให้นะครับ โอเคหวังว่าเป็นประโยชน์เอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ นะครับจากช่างภูธร สอนทำรถ <laughs>